รวมทั้งพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่ง ที่ฝ่าฟัน และโดนน้ำท่วมไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนไม่หลงเหลืออะไรเลย เรามีสินค้าทางวัฒนธรรม มาให้ท่านสนับสนุน ไม่มีท่าน ลมหายใจของพิพิธภัณฑ์ก็อยู่ไม่ได้ ก่อนที่ท่านจะกลับบ้านกรุณาแวะซุ้มของที่ระลึกที่เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมของเราในนามพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่งและผลงานเพลงอมตะของศิลปินแต่ละท่านด้วย นี่คืออีกหนึ่งกำลังใจที่ท่านสามารถแบ่งปันให้พวกเรายังคงมีลมหายใจต่อได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเจอเจนภพอีกก็มาบอกคุณเนน เดี๋ยวผมจะมาอีกนะครับจะมาบันทึกช่วยจำตอนต่อๆไปอีกเท่าที่ท่านต้องการวันนี้ผมต้องไปแล้วแหละ
และนี่พี่ชายของดิฉันค่ะ คุณเจนภพจบกระบวนวรรณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เราจะลาไปพร้อมๆกันวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ